ครับ สวัสดีครับ มาพบกันเป็นประจำนะครับทาง YouTube ช่องคณิตคิดได้ม่วนๆกับครูกิตติเชษฐ์ สำหรับวันนี้ ก็มาพบกับ น้องๆนักเรียนในระดับชั้นม.2 นะครับ และก็ ผู้ที่สนใจทั่วไปนะครับ ในข้อสอบคณิตศาสตร์ ในรายวิชาพื้นฐานม.2 เล่ม 1 ในเรื่องพหุนามในชุดที่ 3 ครับ ครับก่อนที่จะรับฟังรับชมแนวข้อสอบในชุดนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดในแนวข้อสอบชุดต่อไปนะครับ ซึ่งกำลังลงอย่างต่อเนื่องนะครับ และที่สำคัญนะครับ ถ้าหากชื่นชอบหรือเห็นว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูผู้จัดทำคลิปในโอกาสต่อๆไปนะครับ มาเริ่มข้อที่ 1 ในแนวข้อสอบพหุนามในชุดที่ 3 กันเลยนะครับ ครับ ถ้า x ลบ1เป็นตัวประกอบของ x ยกกำลัง3ลบในวงเล็บ k บวก5คูณ x ยกกำลัง2บวก 49x ลบ36 ผลบวกของจำนวนนับที่หาร k ลงตัวมีค่าเท่ากับเท่าใดนะครับ ตัวเลือกที่ 1 ตอบ 7 ตัวเลือกที่ 2 ตอบ 10 ตัวเลือกที่ 3 ตอบ 13 ตัวเลือกที่ 4 ตอบ 15 ในโจทย์ข้อนี้ก็คือหาค่า k ให้ได้ก่อนนั่นเองนะครับเมื่อเราได้ค่า k แล้วเราค่อยไปหา จำนวนนับที่มาหาร k ได้ลงตัวนั่นเองนะครับ ลองมาพิจารณานะครับความรู้เดิมนะครับ ถ้าหากเรามี x ลบ c นะครับเป็นตัวประกอบของ px นะครับ เราจะได้เศษเหลือก็คือ pc และเศษเหลือนั้นจะต้องเป็น0นะครับเพราะว่าการที่ x ลบ c เป็นตัวประกอบแสดงว่าหารได้ลงตัวนั่นเองชัดเจนนะครับจำโครงสร้างนี้ให้แม่นยำนะครับอีกทีหนึ่งนะครับ x ลบ c เป็นตัวประกอบของ px เศษเหลือคือ pc และหารลงตัวเศษเป็น0ชัดเจนนะครับ เราก็จะให้ px ก็คือชุดของพหุนามในโจทย์นะครับ ก็คือ x ยกกำลัง3ลบในวงเล็บ k บวก5คูณ x กำลัง2บวก 49x ลบ36 ทีนี้เราพบว่า x ลบ1เป็นตัวประกอบใช่ไหมครับของ px ชุดนี้ x ลบ1ก็คือ x ลบ c นั่นเองชัดเจนนะครับตรงตัวเลยนะฮะ x คือ x ลบคือลบ c คือ 1 นั่นเอง เพราะฉะนั้นเศษเหลือ pc ก็คือ p1 ชัดเจนนะครับ นั่นก็หมายความว่าเราจะแทน p1 ลงใน px มี x ที่ไหนเปลี่ยนไปเป็น 1 ตรงนั้นนะครับ ชุดแรก x กำลัง3ก็คือ 1 ยกกำลัง3ได้1ลบในวงเล็บ k บวก5ตรงนี้ลอกลงมานะครับ x กำลัง2ก็คือ 1 ยกกำลัง2ที่ 1 ชัดเจนนะครับ k บวก5คูณ1ก็ได้ k บวก5 49x ก็คือ 49คูณ1ได้บวก 49 ลบด้วย 36 ชัดเจนนะครับ ทีนี้ เราจะพบว่าเศษเหลือเป็น0 p1 เป็น0ใช่ไหมครับ จากนั้นนำ1บวก49เป็น50ลบออก36ก็จะได้14ลบด้วยในวงเล็บ k บวก5 14ลบอะไรได้0 14ก็ต้องลบ14ครับเพราะฉะนั้น k บวก5ต้องเป็น14ใครบวก5ได้14ครับ9ครับ k คือ9ชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นเราได้ k แล้วคือ9ทีนี้ก็ไปหา ผลบวกของจำนวนนับที่หาร k ลงตัวเราก็ไปดูว่าใครบ้างที่หาร k ลงตัว ครับก็คือหาร9นั่นเองตอนนี้ก็มี1ใช่ไหมครับมี3มี9นั้น1หารลงตัว หาร9ได้ลงตัว3หาร9ได้ลงตัว9ก็หาร9ได้ลงตัวเพราะนำ1นำ3นำ9มาบวกกันก็จะได้13ชัดเจนนะครับ สรุปนะครับผลบวกของจำนวนนับที่หาร9ได้ลงตัวก็คือ13ตรงกับตัวเลือกที่3ชัดเจนนะครับเป็นไงบ้างครับข้อสอบข้อแรกนี้ก็คงจะไม่ยากเกินไปนะครับเป็นเรื่องของตัวประกอบ ครับมาดูแนวข้อสอบคณิตศาสตร์พื้นฐานม.2 เล่ม1นะครับ ในข้อที่2กันต่อเลยนะครับ ครับกำหนดให้ ถ้า ax ยกกำลัง3บวก bx ยกกำลัง2บวก cx บวก d หารด้วย x ยกกำลัง2ลบด้วย3แล้วเศษเหลือคือ 11x บวก7จงหาค่าของ a บวก b บวก c บวก d เมื่อผลลัพธ์ของการหารนี้เท่ากับ 3x บวก5ให้ตัวเลือกมา4ตัวเลือกนะครับ จากโจทย์ข้อนี้นะครับเขาให้มาหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาพิจารณานะครับจากความรู้เดิมนะครับที่เรามีตัวตั้ง ก็คือในวงเล็บตัวหารคูณผลลัพธ์และบวกเศษชัดเจนนะครับตัวหารก็ให้มาแล้วนะครับผลลัพธ์ก็ให้มาแล้วเศษก็ให้มาแล้วตัวตั้งก็ให้มาแล้วนะครับ ลองมาพิจารณานะครับโจทย์ข้อนี้เราก็จะ นำตัวตั้งครับ ax ยกกำลัง3บวก bx กำลัง2บวก cx บวก d เท่ากับตัวหารนะครับคือหารด้วยก็คือ x ยกกำลัง2ลบ3นั่นเอง ผลลัพธ์ของการหารก็คือในวงเล็บ 3x บวก5ทั้งหมดจะบวกด้วยเศษก็คือ 11x บวก7ก็เป็นเรื่องการคูณและก็เทียบสัมประสิทธิ์นั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็ลงมือคูณฝั่งขวาเลยครับนำ x ยกกำลัง2ลบ3นะครับคูณกับในวงเล็บ 3x บวก5คูณเลยนะครับ x ยกกำลัง2คูณ 3x ครับตัวแรกจะได้ 3x ยกกำลัง3จากนั้น x ยกกำลัง2ไปคูณ5ได้บวก 5x กำลัง2ต่อไปก็เอาลบ3ไปคูณ 3x ได้ลบ 9x แล้วก็นำลบ3ไปคูณ5ได้ลบ15ชัดเจนนะครับแล้วก็บวกด้วยเศษตัวเดิม11บวก 11x บวก7 3x ยกกำลัง3ไม่มีตัวคล้ายนะครับกับ 5x ยกกำลัง2แล้วก็ลอกลงมาก่อนลบ 9x บวก 11x ครับก็จะได้ 2x ลบ15บวก7ก็ได้ลบ8จากนั้นเราก็เทียบสัมประสิทธิ์ครับในชุดนี้ ax กำลัง3ก็จะเท่ากับ 3x ยกกำลัง3เพราะ a ออกมาก่อนแล้ว a คือใครครับ a ก็คือ3ใช่ไหมครับ b เหรอครับ bx ยกกำลัง2ก็เทียบสัมประสิทธิ์กับ 5x ยกกำลัง2 b ก็คือ 5 cx ก็เทียบสัมประสิทธิ์กับ 2x c ก็คือ 2 บวกด้วย d ก็คือลบ8ชัดเจนนะครับในชุดนี้ เพราะฉะนั้นเราก็ได้ a บวก b บวก c บวก d ครับ a คือ 3 อยู่หน้า x กำลัง3 b อยู่หน้า x กำลัง2คือ 5 c อยู่หน้า x ก็คือสัมประสิทธิ์ของ x บวกด้วยค่าที่ d คือลบ8นะครับ3บวก8โทษนะ3บวก5เป็น8ลบ8ก็เป็น0ก็จะเหลือ2ตัวเดียวชัดเจนนะครับ ก็ตรงกับตัวเลือกที่ 1 ข้อนี้ก็เป็นการคูณ พหุนามแล้วก็เทียบสัมประสิทธิ์นะครับ ครับ มาพิจารณาแนวข้อสอบในข้อที่ 3 กันต่อเลยนะครับ ครับเรามาดูโจทย์ในข้อต่อไปกันเลยนะครับถ้ากำหนดให้7บวก 18x ลบด้วย 9x ยกกำลัง2เท่ากับ a ยกกำลัง2ลบด้วย b ยกกำลัง2คูณในวงเล็บ x บวก4ทั้งหมดยกกำลัง2จงหาค่า y จากสมการ ay บวก b เท่ากับ4โดยที่ y เป็นจำนวนเต็มบวก ตัวเลือกที่ 1 ตอบ 4 ตัวเลือกที่ 2 ตอบ 3 ตัวเลือกที่ 3 ตอบ 2 และตัวเลือกที่ 4 ตอบ 1 นะครับ มาดูโจทย์นะครับ มันอยู่ในรูปของกำลังสองสมบูรณ์ครับคือในวงเล็บ x บวก4ยกกำลังสองตรงนี้ก็คือหน้าบวกหลังทั้งหมดยกกำลังสองนะครับจำได้นะฮะ x คือหน้า c คือหลังแล้วก็กระจายเลยนะครับก็จะได้หน้ากำลังสองคือ x กำลังสองบวก2หน้าหลังก็คือบวก 2cx บวกหลังกำลังสองก็คือ c ยกกำลังสองนั่นเองชัดเจนนะครับ จากนั้นเราจะพบว่าฝั่งซ้ายของสมการนะครับดีกรีไม่เรียงนะครับเราก็จะเรียงดีกรีใหม่ได้เป็นลบ 9x กำลังสองบวก 18x บวก 7 จากนั้นฝั่งขวานะครับ ก็นำลบ b กำลังสองคูณเข้าไปในวงเล็บเลยนะครับ a กำลังสองเป็นตัวตั้งอยู่นอกไม่เกี่ยวนะครับก็คูณเข้าไปเลยนะครับ ลบ b กำลังสองคูณ x กำลังสองก็ได้ลบ b กำลังสอง x กำลังสองลบ b กำลังสองคูณกับบวก 2cx ก็ได้ลบ 2b กำลังสอง cx ชุดต่อไปครับลบ b กำลังสองไปคูณกับบวก c กำลังสองก็จะได้ลบคูณบวกได้ลบนะฮะก็จะเป็นลบ b กำลังสองคูณ c กำลังสอง ชัดเจนนะครับทีนี้ดูตัวแปรนะครับ ฝั่งซ้ายเป็น x ยกกำลังสองนะครับเรียงดีกรีนะครับฝั่งขวาเราก็ต้องมาเรียงดีกรีด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะได้ลบ b กำลังสอง x กำลังสอง ลบด้วย 2b กำลังสอง cx นี่คือชุดของ x ไปหมดแล้วนะครับเหลือชุดของค่าคงที่ก็จะบวกด้วยในวงเล็บ a กำลังสองลบ b กำลังสองคูณ c กำลังสองชัดเจนนะครับ จากนั้นเราก็จะเทียบสัมประสิทธิ์ของ x กำลังสองก่อนครับใครครับฝั่งซ้ายคือลบ9ฝั่งขวาใครครับสัมประสิทธิ์ของ x กำลังสองก็คือลบ b กำลังสองตรงนี้ลบเราตัดออกไปเลยได้สรุปได้เลยนะครับว่า b ยกกำลังสองก็คือ9นั่นเอง ชัดเจนนะครับ b กำลัง2เท่ากับ9หมายความว่า b ก็คือบวกลบ3นะครับ b เป็น3ก็ได้ b เป็นลบ3ก็ได้ตรงนี้ต้องระวังนะครับ ต่อไปดูสัมประสิทธิ์ของ x ครับสัมประสิทธิ์ของ x ฝั่งซ้ายคือ18ไม่อ่านเครื่องหมายนี่แสดงว่าเป็นค่าบวกนะครับก็คือสัมประสิทธิ์ของ x คือบวก18ก็คือ18นั่นเองนะครับไปดูฝั่งซ้ายนะครับสัมประสิทธิ์ของ x ก็คือลบ 2b กำลัง2 4ตรงนี้อย่าลืมเอาสัมประสิทธิ์มาด้วยนะครับตรงนี้ คือถ้าเป็นค่าบวกเราไม่ต้องเอามาก็คือมันเป็นบวกในตัวแต่ถ้าเป็นลบต้องเอามาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นสัมประสิทธิ์ของ x ฝั่งขวาอีกทีหนึ่งนะครับก็คือลบ 2b กำลัง2 4นั่นเอง สรุปลบ 2b กำลัง2 4เท่ากับ18แต่ตอนนี้เราทราบว่า b กำลัง2คือใครครับคือ9 9คูณลบ2ได้ลบ18เพราะฉะนั้น ต้องการ c เดียวก็นำลบ18ไปหาร18ก็ได้ลบ1ครับเป็นค่า c เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นไปดูค่าคงที่ครับ ฝั่งซ้ายคือ7ฝั่งขวาคือใครครับในวงเล็บเลยนะครับดูเครื่องหมายนอกวงเล็บเป็นบวกนะครับดีแล้วนะครับตรงนี้เพราะ7ก็จะเท่ากับเฉพาะในวงเล็บได้เลยครับคือ a กำลัง2ลบ b กำลัง2คูณ c ยกกำลัง2ตรงนี้นะครับ เราก็ทราบ b กำลัง2แล้วคือใครครับ b กำลัง2คือ9 c กำลัง2ล่ะครับเรารู้ว่า c คือลบ1มัน c กำลัง2ก็เป็น1นะครับลบยกกำลังเลขคู่เป็นบวกเพราะฉะนั้นได้9คูณ1ก็เป็น9เพราะฉะนั้นได้ a กำลัง2ลบ9 a กำลัง2ลบ9เท่ากับ7เพราะฉะนั้น a กำลัง2ก็คือใครครับ16นั่นเอง เพราะฉะนั้นเราต้องการ a เดียวก็จะเป็นบวกลบ4ชัดเจนนะครับระวังดีๆนะครับ a ยกกำลัง2เท่ากับ16 a เดียวต้องตอบบวกลบรูท16นะครับถอดรูท16ได้คือเป็นบวกลบ4อย่างนี้ชัดเจนนะครับ a ก็รู้ b ก็รู้ c ก็รู้แต่ b มีทั้งบวกลบ a ก็มีทั้งบวกลบเพราะในการนำไปใช้นะครับเขาบอกว่าต้องการอะไรคะเนี่ย ay บวก b เท่ากับ c โดยที่ y เป็นจำนวนเต็มบวกตอนนี้เราดูสมการนะ c มันเป็นลบใช่ไหมครับ ในเมื่อ c เป็นลบ เราต้องการค่า b เอามารวมกับ c แล้วจะต้องเป็นตัวที่ a หารได้ลงตัวเห็นไหมครับเพราะ a อยู่กับ y ใช่ไหมครับ เพราะตัวที่จะมาหารได้ลงตัวก็คือ4นั่นเองกับลบ4ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราจะเลือก a เป็นลบ4ครับก็ได้ลบ 4y ก็เลือก b เป็น3เลือก c นี่ไม่เลือกฮะ c นี่คือลบ1อยู่แล้วเพราะ เราจะต้องนำ3ไป ลบ1ก็จะเป็นลบ4เห็นชัดไหมครับเมื่อมันเป็นลบ4มันถึงจะหารได้ลงตัวใช่ไหมครับคือถ้าให้ b เป็นลบ3พอเราแก้สมการลบ3ไปบวกกับ1ก็เป็นลบ1บวก3มันจะได้2ส่วนด้วย4หรือลบ4ซึ่งมันไม่ลงตัวเพราะเราต้องเลือก b เป็น3ชัดเจนนะครับเพื่อที่จะได้ให้ค่า y เป็นจำนวนเต็มบวกนั่นเอง สรุปเราก็ได้ค่า y คือ1นั่นเองเป็นจำนวนเต็มบวกชัดเจนนะครับ กลับมาต่อกันที่แนวข้อสอบคณิตศาสตร์พื้นฐานม.2 เล่ม 1 ในข้อที่ 4 กันเลยนะครับของชุดที่ 3 ครับเรามาดู โจทย์ปัญหาในข้อนี้กันเลยนะครับผลลัพธ์ของ a บวก1ส่วนด้วย a ลบ1ทั้งหมดลบด้วย1แล้วทั้งหมดหารด้วย a บวก1ส่วน a ลบ1ทั้งหมดบวก1นะครับมีค่าเท่ากับเท่าใดนะครับตัวเลือกที่1ตอบ เศษ1ส่วน a บวก1ตัวเลือกที่2ตอบเศษ1ส่วน a ลบ1ตัวเลือกที่3ตอบเศษ1ส่วน a ตัวเลือกที่4ตอบ a นะครับ เรามาพิจารณากันเลยนะครับ จากกรณีที่อยู่ในรูปเศษส่วนนะครับเราต้องมาทำส่วนให้เท่ากันนะครับดูชุดแรกนะครับ ตัวส่วนเป็น a ลบ1เราก็จะคูณไขว้ เอาไปคูณกับลบ1ได้เลยนะครับก็จะได้ a บวก1จากนั้น a ลบ1คูณลบ1ก็จะได้ลบ a บวก1ชัดเจนนะครับ ทั้งหมดก็จะส่วนด้วย a ลบ1เป็นส่วนเดียวกัน เรียบร้อยแล้วนะครับในชุดข้างบนไปดูชุดข้างล่างครับ เราก็ทำส่วนให้เท่ากันอีกโดยนำ a ลบ1ไปคูณกับบวก1ครับคราวนี้ ก็จะได้ a บวก1บวกด้วย a ลบ1ทั้งหมดส่วนด้วย a ลบ1ก็เป็นส่วนเดียวกันชัดเจนนะครับ จากนั้น ดูชุดบนนะครับ a ลบ a นะครับก็จะหายไปเหลือ1บวก1เป็น2ส่วนด้วย a ลบ1ดูชุดล่างครับ a บวก a เป็น 2a 1ลบ1เป็น0ก็ได้ 2a ส่วนด้วย a ลบ1เราจะพบว่าตัวหารเป็นเศษส่วนเห็นไหมครับเนี่ยอย่างนี้เรียกว่าตัวหารเป็นเศษส่วนเราก็จะเปลี่ยนการหารเป็นการคูณ แล้วก็กลับเศษส่วน จาก 2a ส่วนด้วย a ลบ1ก็จะกลายเป็น a ลบ1ส่วนด้วย 2a จากนั้นในวงเล็บ a ลบ1ในตัวเศษก็จะตัดกับ ในวงเล็บ a ลบ1ในตัวส่วนก็จะเหลือเศษ2ส่วน 2a 2ตัด2อีก2 1เป็น2ก็ได้1ส่วน a ชัดเจนนะครับ2บนตัด2ล่างสรุป ก็จะตรงกับตัวเลือกที่3เป็นไงบ้างครับ ก็ยังไม่ยุ่งจนเกินไปนะครับยังพอจัดรูปให้มันสวยงามได้ นะครับไปดูข้อต่อไปเลยนะครับ ครับมาดูในข้อสอบคณิตศาสตร์พื้นฐานม.2 เล่ม 1 ในข้อที่ 5 ในเรื่องพหุนามชุดที่ 3 กันต่อเลยนะครับ ครับ มาดูโจทย์ปัญหาในข้อนี้นะครับ ถ้าเศษ2ส่วน x เท่ากับเศษ1ส่วน a บวกเศษ1ส่วน b แล้วเศษ1ส่วน x ลบ a บวกด้วยเศษ1ส่วน x ลบ b มีค่าเท่ากับเท่าใด ให้มา4ตัวเลือกอย่างนี้นะครับ โจทย์ประเภทนี้นะครับเขากำหนดมาแล้วนะตรงนี้ก็คือสิ่งที่เขากำหนดมาให้เรา เอาไปใช้นั่นเองก็คือเป็นเหตุเป็นผลคือ หลังคำว่าถ้านี่เป็นเหตุซึ่งเป็นจริงแล้วผลนั่นเองครับผลเป็นจริงไหมเราก็มาจัดรูป ชุดนี้ก่อนนะครับ โดยทำส่วนให้เท่ากันนะครับฝั่งขวานะครับก็คูณไขว้เลยนะครับก็จะได้เศษ2ส่วน x เท่ากับ b บวก a ทั้งหมดส่วนด้วย ab เป็นส่วนตัวเดียวกัน จากนั้น เราคูณไขว้ข้ามเครื่องหมายสมการเลยนะครับนำ ab ขึ้นไปคูณกับ2แล้วนำ x ขึ้นไปคูณกับ b บวก a ก็อ่านใหม่เป็น a บวก b เลยครับในวงเล็บ a บวก b คูณ x ฝั่งซ้ายก็ 2ab ชัดเจนนะครับ ในแถบสีเขียวตรงนี้ 2ab เท่ากับในวงเล็บ a บวก bx เป็นตัวที่เราจะนำไปช่วย ในการตอบปัญหานั่นเอง ทีนี้อาจจะจัดรูปอีกก็ได้นะครับโดยนำ x ที่คูณกับในวงเล็บ a บวก b เอาไปหารฝั่งซ้ายนะก็จะได้ 2ab ส่วน x เท่ากับ a บวก b หรือเราจะเอา a บวก b มาหารก็จะได้ x เห็นไหมครับใน3แถบสีเขียวนี้เป็นการถ่ายเทสมการนะครับว่า ต้องการในวงเล็บ a บวก b หรือว่าต้องการ x ก็จัดรูปได้ ซึ่งจะช่วยได้ในการแก้ปัญหานะครับ ทีนี้เราก็จะไปแก้ปัญหาในสิ่งที่โจทย์ต้องการนะครับนั่นก็คือเศษ1ส่วน x ลบ a บวกด้วยเศษ1ส่วน x ลบ b นะครับตรงนี้ถ้าทำส่วนให้เท่ากันนะครับ ก็คือนำ x ลบ b ขึ้นไปคูณกับ1ตัวแรกแล้วก็นำส่วน x ลบ a ในตัวแรกขึ้นไปคูณกับ1นะครับก็จะได้ x ลบ b บวกกับ x ลบ b ทั้งหมดก็จะส่วนด้วย x ลบ a คูณกับ x ลบ b ชัดเจนนะครับ ทีนี้คำนวณครับ x บวก x เป็นเท่าไหร่ครับ x บวก x ได้ 2x ลบ b ลบ a ตรงนี้เราเรียงเป็นลบ a ลบ b ตามลำดับเลยนะครับชัดเจนนะครับทีนี้2วงเล็บล่างเราก็คูณกันเลยนะครับ x ลบ a คูณ x ลบ b ครับ x คูณ x ได้ x กำลัง2 x คูณลบ b ได้ลบ bx ลบ a คูณ x ได้ลบ ax จากนั้นลบ a คูณลบ b ได้บวก ab ชัดเจนนะครับ จากนั้นตรงนี้นะครับ 2x ลบ a ลบ b จะต้องจัดรูปให้มันเหมือนกับฝั่งขวาคือเขามี a บวก b ไงครับเพราะเราจะมาจัดรูปให้ได้เป็น 2x ลบในวงเล็บ a บวก b ชัดเจนไหมครับ คือดึงลบออกนั่นเองมันก็จะได้ลบในวงเล็บ a บวก b นะครับในชุดล่างก็เหมือนกันนะครับ x ยกกำลัง2ลบ ax ลบ bx บวก ab เราจัดชุดกลางครับลบ ax ลบ bx ตรงนี้ดึงลบออกก็จะได้ลบในวงเล็บ a บวก b คูณ x ชัดเจนไหมครับ จากนั้นเราดูรูปนี้ครับตัวเศษ 2x ลบในวงเล็บ a บวก b ไปดูฝั่งซ้ายครับเนี่ย a บวก b คือใครครับ a บวก b มันก็คือ 2ab ส่วน x แล้วก็เปลี่ยนรูปใหม่นะครับในตัวเศษนะครับก็จะได้ใครครับ เปลี่ยนเลยนะครับในวงเล็บ a บวก b เป็น 2ab ส่วน x ก็จะได้ 2x ลบด้วย 2ab ส่วน x ชัดเจนนะครับทีนี้ดูในตัวหารนะครับ x กำลัง2ลบในวงเล็บ a บวก bx บวก ab เราจะมีชุดของในวงเล็บ a บวก b คูณ x เห็นไหมในวงเล็บ a บวก b คูณ x คือใครครับมันก็คือ 2ab ก็จะจัดได้เป็น x กำลัง2ลบ 2ab บวก ab เห็นชัดไหมครับ ทีนี้ เรามาดูตรงนี้นะครับส่วนไม่เท่ากันนะครับ ในกลุ่มของเศษ ก็นำส่วน ให้เท่ากันนะครับนำ x นะทำส่วนให้เท่ากันโดยนำ x ไปคูณ 2x ใช่ไหมครับ ก็จะได้ 2x ยกกำลัง2ลบ 2ab ทั้งหมดส่วนด้วย x ใช่ไหมครับทีนี้ดูในตัวหารนะครับ x กำลัง2ลบ 2ab บวก ab ก็คล้ายกันครับ ab ab ก็ลบ2บวก1ก็ได้ลบ1ก็คือลบ1 ab นั่นเองชัดเจนนะครับ จากนั้นเรามาดูนะครับ นะเรียบร้อยแล้วนะครับ ได้ x กำลัง2ลบ ab นะครับในตัวหารที่นี้มาดูตัวเศษนะครับ x กำลัง2เอ้ยโทษ 2x กำลัง2ลบ 2ab มันมีตัวคูณร่วมครับดึงออกมาเลยครับใครครับ มันก็คือ2เป็นตัวคูณร่วมดึง2ออกก็จะได้2ในวงเล็บ x กำลัง2ลบ ab จากนั้นตัวส่วน x ก็ไปช่วยกันหาร กับ ตัวหารข้างล่างคือ x กำลัง2ลบ ab ใช่ไหมครับเพราะว่าตัวหารไม่ใช่เศษส่วนเพราะฉะนั้น ส่วน ที่เป็น x ก็ลงไปช่วยกันหารนั่นเองเพราะฉะนั้นเราจะตัด x กำลัง2ลบ ab ทั้งเศษและส่วนได้ก็จะเหลือเศษ2ส่วน x ทีนี้ x คือใครครับเนี่ยที่เราจัดไว้ x ก็คือ 2ab ส่วนด้วย a บวก b เพราะตัวหารเป็นอะไรครับเนี่ย เป็นเศษส่วนครับ x มันเป็นเศษส่วนเพราะฉะนั้นเราจัดรูปใหม่เปลี่ยนการหารเป็นการคูณ จากเดิม x มันคือ 2ab ส่วนด้วยวงเล็บ a บวก b ก็เปลี่ยนหารเป็นคูณก็กลับเศษส่วนได้ ในวงเล็บ a บวก b ส่วนด้วย 2ab ก็ตัดทอนครับ2บน2ล่างก็จะเหลือในวงเล็บ a บวก b ส่วนด้วย ab ชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นการจัดรูปธรรมดานะครับในโจทย์ข้อนี้อาจจะซับซ้อนมีหลายขั้นตอนเท่านั้นเอง ก็จะตรงกับหนึ่งเห็นชัดไหมครับ ดูแถบสีเขียวทางซ้ายมือเห็นไหมครับที่อยู่ในวงรี3ตัวนี้เห็นไหมครับใช้ทั้งหมดเลยนะครับเอามาจัดรูป ในแถบสีส้มเหลืองเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นค่อยๆดูค่อยๆทบทวนนะครับในโจทย์ข้อนี้ มันก็จะได้คำตอบที่ ถูกต้อง ชัดเจนนะครับ ครับเป็นไงบ้างครับหลังจากชมแนวข้อสอบในชุดนี้จบแล้ว ก็คงจะทำให้น้องๆมีประสบการณ์นะครับและสามารถนำไปแก้ปัญหาได้ทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียนนะครับไม่ว่าจะเป็นสอบปลายภาคหรือว่าสอบคัดเลือกในสนามสอบแข่งขันต่างๆนะครับ ก็อย่าลืมนะครับถ้าหากเห็นว่าคลิปวิดีโอนี้ ดีหรือมีประโยชน์หรือชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูผู้จัดทำคลิป ในโอกาสต่อๆไปนะครับและพบกันใหม่นะครับในแนวข้อสอบคณิตศาสตร์เรื่องพหุนามในชุดที่4นะครับที่มีเนื้อหาตรงกับคณิตศาสตร์พื้นฐานของเล่ม1ในคราวหน้า ครับก่อนจากกันก็เหมือนเดิมนะครับขอฝากคำคมไว้ คิดได้และลงมือทำแล้วเราจะเก่งขึ้นนะครับก็สามารถดูเรื่องต่อไปได้เลยนะครับ คือข้อสอบคณิตศาสตร์พื้นฐานม.2 เล่ม 1 ในเรื่องพหุนามชุดที่ 4 หรือคลิปวิดีโอที่สนใจทางด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ